ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็รับอีกหนึ่งคัน กับปัญหาแอร์ไม่เย็นตัวนี้เป็น ซี อาร์ วี เก้าหก ครับผมมาด้วยการแอร์เย็นไม่ฉ่ำ ครับก็ได้เช็คเบื้องต้นก็จะเป็นที่จุด อ่าที่แอร์รั่วนี่เลยเช็คเจอก็เป็นท่อแอร์ครับ คราบน้ำมันคอม เยิ้มเลยนะครับแล้วก็ ที่เหลือออกมาอีกก็จุดหนึ่งก็จะเป็นตู้แอร์ ครับดูสภาพตู้แอร์นะครับ สภาพตู้แอร์ ตัวนี้ก็จะทำการเปลี่ยน ท่อแล้วก็ตู้แอร์แล้วก็วาล์ว ให้ครบชุดแล้วก็เติมน้ำมันคอมเพิ่มครับ ตัวนี้ กับ ซี อาร์ วี ครับ นี่ก็รื้อไม่ค่อยยากครับ อ่า เดี๋ยวครับเดี๋ยวจัดการให้ นะก็ดูสภาพครับตู้แอร์ ตันทุกอรู นี่เลย ส่วนกลิ่นเหม็นกลิ่นอับในรถครับ ก็ล้างไปได้กลัวรั่วครับ ก็จะมีคราบน้ำมันคอม ครับมีคราบน้ำมันคอมด้วยนะครับ ในตู้นะ นี่เลยคราบน้ำมันคอม ตู้รั่วแน่นอนครับชัดเจนครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ นี่เลยสภาพ power air มีแต่ฝุ่น ครับ ก็จะล้างให้หมด ครับ อะไรก็มาแล้วครับ ดูแอร์ เป็นงานเพียบครับผม ก็มีวาล์ว หนึ่งตัวแล้วก็ท่อ จะ blower แอร์ก็ล้างใหม่แล้ว เนี่ยก็ล้างให้ใหม่แล้วร้อย blower แอร์ขาวๆ ครับ เราประกอบมาครับ ครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ แอร์เย็นแล้ว ก็ดูเกจวัดครับผม แล้วก็จะมีเสียงคอมดังอยู่นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าอีกทีนึง เสียงนะ ว่าตัวนี้มาทำเฉพาะ ตู้แอร์นะครับโอ้เย็นเลยนะครับลมก็แรง ครับ แอร์เย็นแล้ว เย็นฉ่ำเลยครับ ลมแรงครับ ตอนมาเราลมไม่แรงครับเพราะตู้มันตันด้วย แล้วก็น้ำยามันขาดเยอะเลย ตอนนี้ก็ไม่รั่วแล้วอาเช็คก็ไม่รั่วนะครับ ตู้เดิมมันตันก็ลมไม่ออก ละ ครับ เสร็จเรียบร้อยก็ นี่ก็ น้ำเกาะท่อแอร์ละเย็นละ เรียบร้อยแล้วครับผม เราไปลองทดสอบ วิ่งทดสอบกันครับ ครับ Honda ซี อาร์ วี นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ